นิมนต์พระมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องขอจบไลฟ์สักครู่นะคะ เดี๋ยว กลับกล้องก่อนกลับกล้องแป๊บนึง มาดูหน้ากันก่อนก่อนจะปิดไลฟ์กัน ขออนุญาตจบไลฟ์สักครู่นะคะ ขอไปญาต ร่วมงาน ทำบุญโรงงานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่มีงานหรือมีอะไรเนี่ย ก็จะไลฟ์ให้ชมเป็นช่วงๆเนาะแต่ตอนนี้ขออนุญาต bye bye กันก่อน bye bye มีอะไรอย่าลืมนะคะ 0814954698 ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะเสี่ย ขอบคุณค่ะอู้ได้ดอกไม้จากเสี่ยเป็นดอกแรกเลยเนี่ย ตั้งแต่ไลฟ์มา <laughs> ดีใจ ปกติหน้าด้านขอเขาด้วยเนี่ย <laughs> หรือไม่กดเอง ขอบคุณมากเสี่ยตามไลฟ์หนูทุกรอบเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจัดให้อย่างเต็มเลยค่ะเสี่ย เดี๋ยวบีบคอเสี่ยโอ แถมอย่างเต็มเลยค่ะ <laughs>